ตั้งเป้าหมายอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ มีใครบ้างคะที่กำลังตั้งเป้าหมายอยู่ ช่วงต้นปีนี่คือความ popular ของการตั้งเป้าเลยจริงปะคือโอเป็นคนหนึ่งนะคะที่ก็ตั้งเป้าหมายมาโดยตลอดค่ะทุกคน ทั้งเป้าหมายระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวใช่ไหม แล้วก็เพิ่งมาค้นพบค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันมีหลาย framework มากๆ คือพอเห็นเสร็จปุ๊บก็ว้าวมากอะว่าแบบเฮ้ยมันมีเทคนิคแบบนี้ด้วยหรอ และในแต่ละ framework อะค่ะก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน วิธีการใช้งานก็แตกต่างกัน รวมถึงวิธีคิดก็แตกต่างกันด้วยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะโอก็จะมาเล่าเทคนิคต่างๆให้เพื่อนๆฟังเนี่ยแหละ แล้วก็ลองดูนะคะว่าตัวเองอะถูกจริตกับเทคนิคไหน และนำเทคนิคตรงนั้นนะคะไปประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่ง ก่อนอื่นนะคะมาทำความเข้าใจกันก่อนถึงเรื่องของความสำคัญของการตั้งเป้าหมาย ทำไมคนสำเร็จต้องตั้งเป้าหมาย แล้วถ้าไม่ตั้งเป้าหมายหมายความว่าฉันจะไม่ใช่คนสำเร็จหรอ ความสำคัญของการตั้งเป้าหมายนะคะ โอก็ยกตัวอย่างมาให้หกข้อนะคะ ข้อแรกค่ะ การตั้งเป้าหมายอะทำให้เราเห็นทิศทางและจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน วันนี้ค่ะ ถ้าทิศทางเราอะไม่ชัดเจน สมมติว่าเราต้องการวิ่งตรงไปใช่ป่ะ แต่พอวิ่งไปสักพักอะเราเริ่มเอียงซ้ายที เอียงขวาที แทนที่ระยะเวลามันจะเร็วขึ้น มันกลับทำให้เราอะไขว้เขวไปไขว้เขวมาค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ เมื่อเราตั้งเป้าหมายเนี่ย ทิศทางหรือจุดมุ่งหมายอะจะทำให้เราอะยิ่งชัดเจนมากขึ้น ข้อที่สองนะคะ เพิ่มแรงจูงใจค่ะ เคยไหมคะ เวลาที่แบบวันๆเราไม่ทำอะไรเลย รู้สึกแบบล่องลอยไปเรื่อยๆ แล้วก็เคว้งคว้างเบาๆ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้แพลนว่าเราจะมีเป้าหมายทำอะไร นั่นแหละค่ะ คือการไม่มีแรงจูงใจนั่นเอง ดังนั้นน่ะ เวลาเราตั้งเป้าหมาย สมมติว่าวันนี้เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปช้อปปิ้งใช่ปะ เริ่มละสาวๆ แรงจูงใจมาเต็มนึกออกไหม แต่ว่าวันนี้เราถ้าเกิดแบบเปื่อยๆ อากาศสบายๆ เย็นๆ นอนไปเปื่อยอยู่ห้องแล้วกัน น้ำก็ไม่อาบ แบบนี้ค่ะ นั่นแหละคือความสำคัญของการตั้งเป้าหมายทุกคน ข้อที่สามนะคะ สร้างความมั่นใจให้กับเราได้ค่ะ เมื่อเราสามารถทำเป้าหมายเล็กๆได้นะคะ เราทำมันได้แล้วอะ ทำถึงอะค่ะ ที่เขาบอกว่าทำถึงอะ มันถึงแล้วอะ มันคือการสะสมความมั่นใจตรงนี้ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ในวันที่เราอะต้องการจะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่มากขึ้นนะคะ เราอะจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ ว่าเราอะสามารถทำได้ สมมุติว่าวันนี้เราตั้งตั้งเป้าว่าอยากจะมีเงินแสนเงินล้านใช่ไหม อ่า แต่ก่อนที่จะไปเงินแสนเงินล้านมันก็ต้องเริ่มจากเงินร้อยเงินพันเงินหมื่นก่อนแบบนี้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การตั้งเป้าหมายทำให้ตัดสินใจได้เฉียบคมมากขึ้น เมื่อเราฝึกตั้งเป้าหมายบ่อยๆนะคะ เราจะสามารถตัดสินใจได้ค่ะว่าเรื่องไหนที่เราควรทำ เรื่องไหนที่เรายังไม่ต้องทำก็ได้ หรือสิ่งไหนที่มันเกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเรา และเราตัดสินใจที่จะทำ กับสิ่งไหนที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายเราก็เดี๋ยวค่อยทำละกัน ดังนั้นนะคะ เมื่อเราฝึกตัดสินใจบ่อยเท่าไหร่นะคะ การเลือกหรือการตัดสินใจของเราก็จะเฉียบคมมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ข้อห้านะคะ คือคุณสามารถจัดสรรทรัพยากรรอบตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เพราะเมื่อเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องจัดการคือเรื่องของเวลาเลย สิ่งที่สองคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวค่ะ พาตัวเองไปอยู่กับบรรยากาศที่เหมาะกับความสำเร็จนั้นๆค่ะ ให้รู้สึกว่าเป้าหมายนั้นน่ะมันสามารถเป็นไปได้ ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่เอื้ออำนวยนะคะ ก็ดึงตัวเองออกมาค่ะ แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีค่ะและข้อสุดท้ายสำคัญมากๆเลยค่ะ คือคุณจะได้ทักษะในเรื่องของการแก้ไขปัญหา เพราะแน่นอนว่ายิ่งเป้าหมายใหญ่ปัญหาก็ใหญ่ตามมาจริงไหมคะ เพราะว่าคนสำเร็จนะคะ เขาจะไม่มองว่าปัญหาที่เขาเจอเนี่ยมันคืออุปสรรคที่ทำให้เขาอะไปไม่ถึงผลลัพธ์นั้น แต่เขาจะมองว่าปัญหานั้นอะเหมือนบททดสอบอะทุกคน เมื่อเขาเจอปัญหาค่ะ เขาจะมองหาวิธีการแก้ไขหรือว่าทางออกเสมอ ในเมื่อแผน A มันไม่ work ก็น่าจะมีแผน B แผน C ไหมนะที่ work แบบนี้แทนค่ะดังนั้นนะคะ ในคลิปนี้โอก็จะมาเล่า สาม framework ในการตั้งเป้าหมายให้กับเพื่อนๆฟังกันค่ะ framework แรกนะคะ Smart Goal Setting ค่ะ เป็น framework ยอดฮิตมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ตั้งเป้าหมายนะคะ ซึ่งโอก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ใช้ framework นี้นะคะ ในการตั้งเป้าหมายมาก่อน แล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ค่ะ ในแต่ละตัวอักษรนะคะ มีความหมายดังนี้ค่ะ ตัว S แรกนะคะ ย่อมาจาก Specific ค่ะ เป็นการตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงอ่า เจาะจงอย่างไรนะคะ สมมุติว่าวันนี้โอตั้งเป้าว่าโออยากจะลดน้ำหนักใช่ไหม มันลดน้ำหนักมันดูแบบฟุ้งๆอยู่เลยอะ มันดูแบบเป็นแบบความภาพกว้างเกินไปค่ะ ดังนั้นโอก็เลยต้องระบุให้ชัดเจนมากขึ้นว่าโอต้องการลดน้ำหนัก สิบ กิโลกรัม แบบนี้ค่ะ อ่า ก็จะชัดเจนมากขึ้นแล้วว่าโอต้องการลดน้ำหนัก สิบ กิโล ไม่ใช่โอต้องการลดน้ำหนักเฉยๆ อ่า แบบนี้ ตัวถัดมานะคะ M ค่ะ ย่อมาจาก measurable ค่ะ สามารถวัดผลได้ค่ะ ซึ่งในการตั้งเป้าหมายตรงนี้นะคะ โอก็จะมาลองดูว่า สิบ กิโลในปีเนี้ย โอก็จะมาหาร สิบสอง นะคะ หารเองเลยว่าว่าเราอะต้องลดน้ำหนักต่อเดือนได้เดือนละเท่าไหร่ อ่า ก็จะสามารถวัดผลได้แล้ว นั่นหมายความว่าก็เฉลี่ยเฉลี่ยเดือนละไม่ถึงโลเอง อืม ดูเป็นไปได้ปะ <laughs> สิ้นปีเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเป้าหมายเนี้ยเป็นจริงสำหรับโอไหม ต่อมานะคะ คือตัว A ค่ะ achievable สามารถบรรลุผลได้จริง เพราะว่าการตั้งเป้าหมายที่เกินจริงอะค่ะ หรือว่ามันเกินไปอะสำหรับเราอะบางทีมันดูมันท้อนะทุกคน ดังนั้นน่ะเราควรตั้งเป้าหมายที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ achieve มันน่ะ และเราจะมีแรงบันดาลใจในการลงมือทำมันค่ะ ต่อมานะคะ ตัว R ค่ะ ย่อมาจาก relevant ค่ะ หมายถึงการตั้งเป้าที่เกี่ยวข้องกับเราค่ะ จะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับการทำงาน เช่น โอยกตัวอย่างเรื่องการลดน้ำหนักแล้วกันเนาะ ถ้าสมมติโอลดน้ำหนักใช่ไหม ก็จะทำให้ตัวเองแบบรู้สึกมั่นใจมากขึ้น อ่า สุขภาพดีขึ้น รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าอะไรแล้วก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเราก็ต้องหาจุด relevant ของเราให้เจอด้วยเหมือนกันในการตั้งเป้านั้นๆนะ และตัว T สุดท้ายนะคะ ย่อมาจาก time bound ค่ะ คือการกำหนดขอบระยะเวลาให้ชัดเจน จริงๆ เมื่อกี้เหมือนมีเกริ่นเข้าไปแล้วว่าแบบ โอเค สิบ กิโลเนาะใน หนึ่ง ปี ดังนั้นตรงนี้แหละคือกรอบเวลาที่ชัดเจนค่ะว่า โอเค มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเราก็จะเอามาซอยย่อยเป้าหมายอีกทีหนึ่งในการทำ action plan ให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆอะค่ะ framework ของ Smart Goal Setting เนี่ยสามารถนำไปปรับใช้กับการตั้งเป้าหมายในชีวิตของเราได้เลย หรือว่าปรับใช้กับเป้าหมายของการทำงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นเอ่อ framework ที่ใช้งานง่ายนะคะ เราก็นำมาประยุกต์ได้เลยทันทีค่ะ framework ที่สองนะคะ คือการตั้งเป้าหมายแบบ NICE ค่ะ N I C E ค่ะ N ตัวแรกนะคะ ย่อมาจากคำว่า necessary ค่ะ หรือแปลว่าความจำเป็นนั่นเอง การตั้งเป้าหมายเนี้ยค่ะ มันจำเป็นไหมนะสำหรับเป้าหมายระยะยาวของเรา ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วก็เรื่องของการทำงานได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ เช่น ที่โอลดน้ำหนักเนี่ย เพราะว่าโออาจจะได้ลดความเสี่ยงของการเป็นเบาหวานจากประวัติสุขภาพของครอบครัวแบบนี้ค่ะ เป็นต้น และตัวที่สองนะคะ ตัว I ย่อมาจาก inspiration ค่ะ หรือแรงบันดาลใจนั่นเอง การตั้งเป้าหมายนั้นน่ะทำให้เรารู้สึกมีแรงบันดาลใจหรือเปล่าในการตั้งเป้า ทำให้เรารู้สึกอยากจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าหรือเปล่านะคะ เพื่อให้มันถึงผลลัพธ์นั้นจริงๆ เอ่อ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นการลดน้ำหนักของโอเนี่ย สร้างแรงบันดาลใจในมุมของการท่องเที่ยวให้โอเนาะ เพราะว่าเวลาเราออกไปท่องเที่ยวอะค่ะ มันต้องใช้พลังกายเยอะมากเลยอะ ทั้งเดิน <laughs> ทั้งกิน ทั้งแบบ ทั้งการบริหารการนอนหลับให้ดีด้วยเหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ถ้าเราน้ำหนักน้อยนะคะ แล้วก็สุขภาพดีอะ มันก็จะทำให้เราสามารถแบบท่องเที่ยวได้อย่างแฮปปี้มากขึ้น และตัวต่อมานะคะ ตัว C ค่ะ ย่อมาจาก clear ค่ะ หรือความชัดเจนนั่นเอง เป็นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและไม่คลุมเครือ เป็น action plan ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของเรานะคะ เช่น จะตั้งเป้าว่าออกกำลังกายอาทิตย์ละ สาม วันแบบนี้ค่ะ รวมถึงคุมอาหารด้วย ไม่กินอาหารเย็นหลัง หกโมงเย็น อารมณ์แบบนั้นนะคะ ตั้งเป้าหมายให้เคลียร์แล้วก็ชัดเจนนะคะ แล้วก็ลอง tracking เป้าหมายของเราในทุกๆอาทิตย์ด้วยนะคะ เราจะได้เห็น progress ที่เกิดขึ้นค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัว E ย่อมาจาก energizing นะคะ หรือว่า energy นั่นเองนะคะ มันให้พลังกับเราไหมนะคะ การตั้งเป้าหมายนี้เนาะ หรือมันสร้างพลังงานบวกให้กับคุณไหมนะคะ เมื่อคุณทำเป้าหมายนี้นะคะ เพราะคือมันคือการให้คุณค่าละมั้งว่าเอ้ย ถ้าเราทำเป้าหมายนี้ได้นะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เช่น ในมุมมองโอนะ ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังอยากลดน้ำหนักอย่างเงี้ย อ่า หรือคนที่อยากจะลุกขึ้นมาเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ อยากจะเป็นสาวมั่นสาวสตรองอะไรเงี้ย ถ้าเราทำได้นะคะ เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ส่งแรงบันดาลใจดีๆแบบเนี้ยให้กับเพื่อนๆได้ ดังนั้นนะคะ การตั้งเป้าหมายแบบ NICE นะคะ ในมุมมองโออ่ะ ก็จริงๆก็ใช้ได้ทั้งสอง ทั้งสองด้านนะคะ ทั้งเรื่องของชีวิตแล้วก็เรื่องของงานเหมือนกัน เพียงแค่ต้องระบุให้ชัดเจนเนาะ ผมว่ามันคือความชัดเจนในเรื่องของคุณค่าในการทำงานมากกว่าว่าวันนี้เราอะเอ่อมีพลังไหมที่จะตื่นขึ้นมาทำงานในแต่ละวันอะหรือรู้สึกว่าเอ่อการทำงานนั้นอะมันการทำงานที่ผ่านไปวันๆ พอยคืออยากจะลองให้ลองหันกลับมาดูค่ะว่าในสิ่งที่ทำอยู่นะตอนเนี้ยมันให้คุณค่าอะไรกับตัวเรา หรือว่าให้คุณค่าอะไรกับทีมเราบ้าง ทำให้เราอะจะได้รู้สึกแบบอยากจะลุกขึ้นมาทำงานนะคะ happy กับสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็ enjoy กับ moment ที่เกิดขึ้นค่ะ และ framework ที่สามนะคะ โอ เค อาร์ ค่ะ ย่อมาจาก Objectives and Key Results ค่ะ เป็นการตั้งเป้าหมายที่กำหนดวัตถุประสงค์แล้วก็ Key Result ที่ชัดเจนนะคะ ส่วนใหญ่ที่โอเห็นนะจะเน้นใช้กับในเรื่องของการทำงานนะคะ แต่ว่าบางคนก็นำมาใช้กับชีวิตประจำวันก็มีเหมือนกันนะ วัตถุประสงค์เนี่ยก็คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกท้าทายด้วยค่ะ รวมถึง Key Result ก็คือตัวชี้วัดว่าจะทำอย่างไรให้ไปถึงผลลัพธ์นั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทต้องการเพิ่มยอดขาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสถัดไป อ่า ตื่นเต้นหรือยัง โอเค อันนี้คือการตั้ง objective ค่ะ หรือวัตถุประสงค์นั่นเอง และต่อมานะคะ ก็มาตั้ง key result ค่ะ ว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือตัวชี้วัดนะคะ อย่างเช่นนะคะ key result แรกอาจจะเป็นการจัดแคมเปญออนไลน์นะคะ เข้าถึงผู้ใช้งาน หนึ่งแสน คน ซึ่ง หนึ่งแสน คนนี้ก็อาจจะ convert ออกมาเป็นเงินต่อในกระบวนการขายที่จะเกิดขึ้น หรือ key result ที่สองนะคะ การเพิ่มจำนวนผู้เข้าชมสินค้าหน้าเว็บไซต์ สาม เท่า อืม ถ้าสมมุติว่าเพิ่ม สาม เท่านี้ได้แล้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้ยอดขายในไตรมาสหน้าอาจจะถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วก็ Key Result ที่สามนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการจ้าง Micro Influencer มารีวิวนะคะ ห้าสิบ รีวิวใน ในแต่ละเดือนนะคะ เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้กับกลุ่มเป้าหมาย ซื้อสินค้าหรือบริการของเราค่ะ ตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็น framework นะคะ สาม framework หลักๆนะคะ ที่โอยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการตั้งเป้าหมายนะคะ ก็เลยอยากเชิญชวนค่ะ ลองดูนะคะว่าตัวเองอะถูกจริตกับ framework ไหนเนาะ แล้วก็ลองนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ไปปรับใช้กันดู หรือจะผสมผสานกันก็ได้นะคะ ให้เรารู้สึกว่าเป้าหมายนั้นน่ะมันเป็นของเราจริงๆ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้วอะ ก็คืออยากจะเชิญชวนจริงๆนะคะ ลองตั้งเป้าให้เป็นเป้าหมายของเราจริงๆนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเราอะอยากจะทำเป้าหมายนั้นจริงๆ แล้วมันจะมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน รวมถึงทำให้เราอะมีแรงขับเคลื่อนแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ออกไปทำเป้าหมายนั้นน่ะ สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ framework ก็คือเครื่องมือค่ะทุกคน ยังไงนะคะ เมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้วนะ ก็ต้องลง action plan ให้ชัดเจนนะคะ และวินัยค่ะจะทำให้ผลลัพธ์นั้นเกิดขึ้น